Just a
ผมเป็นน้องใหม่ในวิริยะชื่อสุรชัยไตรวิทยางกูรปัจจุบันดูแลงานทางด้านการรับประกันภัยรถยนต์แล้วก็คณิตศาสตร์ประกันภัย วันนี้วิริยะเราคิดผลิตภัณฑ์นี้มาได้ยังไง ประเด็นที่หนึ่งเลยคือตามนโยบายบริษัท วันนี้เรามีdatabase ของผู้ประกันภัยจำนวนมาก เราก็จะเอาเข้ามาใช้เพื่อวิเคราะห์แล้วก็หาผลิตภัณฑ์ที่สอดคล้องกับผู้ประกันภัยให้ได้มากที่สุด อีกประเด็นหนึ่งเป้าหมายในการทำธุรกิจของวิริยะนอกเหนือจากเราจะทำเพื่อให้มีกำไรให้ธุรกิจเติบโต สิ่งหนึ่งที่สำคัญวิริยะเราทำเพื่อสังคมเราต้องทำให้สังคมเราดีขึ้นจากธุรกิจที่เราทำเราก็เลยเป็นแนวคิดว่าทำยังไงเราถึงจะทำให้ผู้เอาประกันเนี่ยขับรถดีขึ้น ถ้าเขาไม่เกิดอุบัติเหตุ เราช่วยได้ทั้งในส่วนของผู้เอาประกัน ช่วยได้ทั้งในส่วนของสังคม ในขณะเดียวกันทำยังไงให้ผู้เอาประกันสามารถชำระเบี้ยประกันได้น้อยลง วันนี้เวลาเราคิดเบี้ยประกันภัย คนขับดี คนขับไม่ดีเหมือนกับเราจ่ายเบี้ยเกือบจะเท่าๆกัน เพราะว่าเราเป็นการคิดเบี้ยเฉลี่ยเอาคนดีมาถัวเฉลี่ย เพื่อรองรับความเสี่ยงของกลุ่มที่อาจจะขับขี่รถค่อนข้างประมาทเราก็เลยเอาข้อมูลเหล่านี้เอามาประมวล แล้วก็มาลองทำดูเป็น product ที่ 1 ที่เราจะลองดูว่าถ้าเราจะทำโดยที่สำหรับลูกค้าที่ทั้งปีไม่เคยมีเคลมเลย คุณไม่จ่ายเบี้ยเสียเปล่าสิ้นปีเราคืนเงินให้ก็เลยเป็นที่มา product นี้นะตั้งชื่อไว้ว่าเป็น2บวก Good Drive ก็คือสำหรับคนที่ขับดี ในส่วนของความคุ้มครองตัวประกันภัย2บวกหลักๆ ก็คือคุ้มครองตัวรถประกันจากการชน ซึ่งคำว่าชนคือชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้น อันนี้เหมือนกันคุ้มครองตัวทรัพย์สินคู่กรณี คุ้มครองความเสียหายต่อชีวิตและร่างกาย ทั้งของคู่กรณี ทั้งของในส่วนของตัวผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารในรถประกันด้วย เพิ่มเติมที่พิเศษสำหรับ2บวก Good Drive อันนี้ เราเพิ่มเติมตัวทรัพย์สินส่วนบุคคลที่เก็บอยู่ในรถประกันจากการโจรกรรมในวงเงิน10,000แล้วก็เพิ่มเติมความคุ้มครองภัยก่อการร้ายด้วยเต็มทุนประกัน แล้วที่เป็นไฮไลท์สำหรับ product นี้เพื่อตอบแทนผู้เอาประกันที่ขับขี่ดี ไม่มีการเรียกร้องค่าสินไหมจากเราเลยสิ้นปีเบี้ยประกันที่ชำระมาในส่วนของเบี้ยสุทธิที่ไม่รวมภาษีอากรเราคืนให้ 30% ซึ่งการคืนเนี่ยโดยข้อกำหนดเราจะคืนภายใน 15 วัน เมื่อกรมธรรม์สิ้นสุดอายุโดยคืนผ่านทางบัญชีธนาคารที่ผู้ประกันแจ้งเราไว้ตั้งแต่วันแรกเลยเพราะฉะนั้นข้อกำหนดของเราวันนี้คือตอนเอาประกันแจ้งเราก่อนว่าเลขบัญชีที่จะให้เราโอนเงินคืนเนี่ยคือเท่าไหร่เมื่อเลขอะไรสิ้นปีเราตรวจสอบแล้วว่าไม่มีการเรียกร้องค่าสินไหมใดๆคำว่าค่าสินไหมใดๆไม่รวมกรณีที่เราถูกชนนะครับคือกรณีที่เป็นสินไหมไฟถูกเราก็ยังมีสิทธิ์ที่ จะได้เงินคืนส่วนนี้อยู่เหมือนเดิม เราก็จะโอนเงินคืนเข้าบัญชีลูกค้าเลย ไม่ต้องมาทวงถาม โดยคอนเซ็ปต์ของ product เนี่ยจะมีประมาณนี้ แต่อย่างที่เรียนว่า product เนี้ยจริงๆต้องบอกว่าเราพยายามอยากจะประชาสัมพันธ์เพื่อสื่อสารให้ผู้การรับรู้ว่าวันนี้คุณสามารถที่จะช่วยทั้งสังคม แล้วก็ประหยัดเงินของตัวเองได้ทำยังไงเราถึงจะไม่ต้องจ่ายเงินเท่ากับคนอื่นๆ ที่เขาจ่ายเบี้ย แล้วก็มีเคลมทุกปี เนื่องจากกรมธรรม์เนี้ยเราบอกว่าเราจ่ายเงินคืน 30% เพราะฉะนั้นเอาโดยสถิติของเราเราพบว่าลูกค้าที่ทำกรมธรรม์2บวกเนี่ยประมาณ 90%ไม่มีเคลมซึ่งแต่ก่อนเนี่ย loss ratio ของ 90%เนี่ยคือ0แล้วก็อีก 10%ที่มีเคลมเนี่ย loss ratio มันจะทะลุไปเลยสำหรับ 10 กลุ่มนั้นเนี่ยประมาณ 200-300%ด้วย product ใหม่ที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยแปลว่าถ้าสมมติสัดส่วนเราเหมือนเดิม loss ratio โดยรวมๆเนี่ยอาจจะขึ้นมาสักประมาณสัก 60 คือถัวเฉลี่ยกันระหว่างกลุ่มที่ไม่มีเคลมกับมีเคลมแต่เรายังเชื่อว่าถ้าจากวิธีการตั้งราคาที่เราทำแล้วเราดึงดูดเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีเคลมท้ายที่สุดเนี่ย loss ratio เราก็จะอยู่ประมาณใกล้ๆ 30 อาจจะมีประมาณสัก 30-40 เพราะว่าแม้แต่กลุ่มที่ไม่มีเคลมเนี่ยจริงๆก็คืออาจจะมีเคลมที่เป็นฝ่ายถูก ซึ่งถ้าแนวคิดเราถูกต้องในอนาคตเราอาจจะสามารถเพิ่มเติมเงินที่จะคืนให้ลูกค้าได้อีก 30% เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นตัวที่เราเอามาลองตลาดดูก่อนถ้าเราเชื่อว่า product นี้ท้ายสุดคนที่มาซื้อกับเรา คือคนที่มั่นใจว่าตัวเองไม่มีเคลมอนาคตผมอาจจะเพิ่มได้เป็น 40 เป็น 50% ก็จะเป็นผลประโยชน์ที่คืนให้ลูกค้าได้มากขึ้นต่อไปในอนาคตเบี้ยประกันตัวนี้เองเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 8,600 บาท ทุนแสนรถยนต์ ตอนนี้เราจำกัดไว้ที่ 20 ปี วันนี้ในแง่ของกรมธรรม์2บวก3บวกวิริยะมีอยู่ประมาณปีละ 3-4 แสนกรมธรรม์แต่ว่าเป็น3บวก2บวกเท่าไหร่เกือบเกือบจะครึ่งครึ่งซึ่งผมเคยไปเทียบข้อมูลกับทางยอดขายของอุตสาหกรรมเองเนี่ยตอนนี้กรมธรรม์ประเภท 5 ของวิริยะเนี่ยมี market share มากกว่า 30% ของตลาด จริงๆ ลูกค้าบ้านเราเนี่ยส่วนที่ทำประกันรถยนต์ส่วนใหญ่ยังเป็นประเภท1อยู่รองลงมาประเภท 3 จะยังเยอะกว่า2บวก3บวกแต่2บวก3บวกในช่วงหลังเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความคุ้มครองของ2บวก3บวกถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับประเภท 1 โดยเบี้ยประกันเองเนี่ยถูกกว่าประเภท 1 เกือบครึ่งหนึ่งก็เลยเป็นสิทธิ์ที่ผู้ประกันก็ค่อนข้างให้ความสนใจในส่วนนี้มากขึ้น โดยตัวความคุ้มครอง2บวก3บวกเนี่ยมันเป็นการคุ้มครองอุบัติเหตุรถชนรถ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเคลมสดแหละถามว่าในหมวดของค่าเสียหายที่เราจ่ายตัวหลักเลยจะเป็นเรื่องของทั้งตัวรถประกันเอง ทั้งตัวรถของคู่กรณี บ้านเราเนี่ยสำหรับประกันภัยภาคสมัครใจแล้ว ต้องบอกว่าความเสียหายต่อชีวิตร่างกายยังถือว่าอยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อย เพราะเราอาจจะด้วยข้อจำกัดที่รถบ้านเราวิ่งไม่ค่อยเร็วเนาะเวลาชนกันเนี่ยคนเจ็บไม่เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความเสียหายที่ตัวทรัพย์สินเป็นหลักครับ
Just a